กินอย่าพักเจ้ากินพักอย่า ปกติเจ้ากินพักอย่า
ครับ
เอาเอาเอากินมึง ป้าคือกินเก่งนะวะป้ากินพักหรือเก่ง แซ่บบ่
ครับ
กินได้คู่อย่างเหรอพักนี่ฮะ
ครับ
เอาเอาอันนี้พักอันนี้นับเลขฮอตยี่สิบเหรอ
ถูกแล้ว
โอ้ไปสามมือเอา เอาให้ซิมซื้อๆให้ซิมแล้วก็ซิมมือ เอาเอาแบบ โอเคพอไปมือ ฮะ แม่นเตอเอหน้าแบบเรื่องน่ะ ฮะ อันนี้ยังไม่ได้ให้นี่ อันนี้ยังไม่ได้ให้
ของหนู
ฮะ
ของหนู
ของหนูยังยังไม่ได้ให้ให้แค่อันนั้น ให้แค่เฟรนช์ฟราย ไปเมือเอา แล้วก็เด้อ มาซักตาใส่ได้ เอาอีหยังยังไม่ได้ให้อยู่ ขอท่อง A ถึง Z เอาเร็วๆท่อง A ถึง Z มา ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่
ครับ อ้าว อ้าว
ฮะ อร่อยไหม
เออ
โอ้โห ชอบไหม
ครับ
ให้ผ่านเหรอ
ผ่าน
เอาจ้ะผ่านเอาไปอันหนึงก่อน
โอ้ย
เอาคือบ่เอาสารยื้อให้ละปานนี่บ่เอาปากมา เอาเลยไหม อ่ะแถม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 แล้ว
เอาพอละ
พอแล้วเหรอไปสำเมือง หัน เอาผมว่าพอแล้วสะ เอาโอ้สิยิง โอ้เอาโอเคโอเคปูดสิเนี่ยปืนใส่เบิ่งไหม ลูกเต้าหลานเพื่อนนี่มันสิฆ่ากันง่ายๆหรอ
ไปนะเอาให้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
เนี่ยไม่นานค่ะ
เป็นเติมแม่นางแม่นางเซอร์ไพรส์แต่งตัวเซ็กซี่เหรอแม่นาง หันหน้ามาดูสวัสดีครับหรือยัง ป้าหล่อเถอะวะอาบน้ำมาเนี่ยเหรอ
อาบน้
ป้ากะเพราโต๊ะขึ้นไปนั่งใกล้ๆดูหาหล่ออย่าผู้บ่าวฮะ หึบ่าวก่อนฮะเอากะเพราไปนั่งเอากะเพราขึ้นขึ้นนั่งใกล้ๆกัน หันไปเตอะ กะเพรามานั่งนี่เสียซื้อเอาขนมให้กะเพราน้ำ
เอามาเลยมาเลย
มหาวิปัตก็เลยเอาซื้อขนมมาฝาก ท่องยอ เอ บี ซี ฮะ
ำของแล้วครับ
ท่องจบหรือยังวันนี้
แล้ว
เอาท่องดูท่องดูท่องดู
จบแล้ว
ท่องดูท่องดู
พัง
บ่บ่พังกระยามันคำเจ้าของเฮ็ดพังเฮ็ดจังเลยสะพับคอเสื้อกับพับบ่เป็นเอาพับดีๆแม่คอเสื้อนี่
เอานี่ของกะเพราเลยเอากะเพรา
ฮ่าน
เอาใครมาวะ
ฮ่านใครมาวะเพิ่นว่า ป้าไปเล่นน้ำเบิดมือเหรอมื้อนี้เหรอดำนาเหรอ
น้ำนา
เป็นเหรอ
เป็น
หั่นเกลือกะเพราคือกินก่อนแล้วสะ ขอบคุณหรือยังกะเพราขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ะ
ครับ
เบิ่งดูเป็นหยังอะน่ะ
เอ้าเอา
มันหยัง เอ้า
อะไรวะ
พูน เปิดเบิ่งดูเป็นหยังอะน่ะ
จะรู้
เปิดเบิ่งดีๆอะไร
เฮ้ย ซื้อไพ่เหรอ
ฮะ
ซื้อไพ่
อะไรนะ
ซื้อไพ่นี่ขนมนี่
เซอร์เซอร์ไพรส์เหรอ เฟรนช์ฟราย
ซื้อไพ่
เฟรนช์ฟรายมาดู
รู้จริง
โอ้ยมันสิแทงปากเพิ่นฮะ
ไม่ใช่
เอามือจับเอาเลือดเอามือจับเอา มันคืออะไร มันคืออย่าง
ไฟ
ฮะ
ไฟ
ไฟไฟ เคยกินเหรอ
กิน
ป่าเคยกินเบิดคู่อย่างแท้ รู้สึกยอดแท้วะ มันเปิดคือมีแนวให้กินหลายแท้ ไปแต่เป็นแกงไก่เหรอมื้อนี้เหรอ ป่า เป็นลนไก่
อืม
อื้อหือ
โอ้ชีสบอลนี่กะเพรา
เป็นผู้ช่วยเหรอ
ดูนี่มา
ลองเอ้ยเลขา
นี่ก่อน เออ
เลขานายกเบิ่งเบิ่งพี่
มันมีชีสบอลมันไหม
นี่ชีสบอลนี่นี่เอาบังดู ดมอีกเป็นจังไดหอมหรือยังเอาหอมไหม
หอมหอมมาแล้ว
หอมบ่
จังว่าเฮ็ดไอ้ นั่นแล้วฟ้าวมาดำนาจังว่าใครก็ถามผู้ช่วยไปไส
อืม อืม ดำนายังมาแล้วอ่ะ อ่า
อือหือ
แซ่บบ่
ครับ
อันนี้เราไปเป็นภาระวะติ ว่าไปเล่นเล่นมันเหยียบก้าบ่ดอก ฟ้าวให้พวดให้ท่อง A ถึง Z ยังบ่ทันได้ท่องอยู่
เจ๊
เอาท่อง A ถึง Z ดูมีอีกอันนึงสิให้กิน กินจ้ะ คือไปเตอะ เอาเอามาให้เบิ่งดูค่ะมันคืออหย่าง อันนี้ ให้เบิ่งซื่อ คือว่ามันหยังนี่
ผัก
ฮะ
ผัก
ผักกินอย่าผักเจ้ากินผักอย่า ปกติเจ้ากินผักอย่า
ผัก
เอาเอาเอากินเบิ่ง ป้าคือกินเก่งนะวะป้ากินผักหรือเก่ง แซ่บบ่
ครับ
กินได้คู่อย่างเหรอผักนี่ฮะ
แซ่บครับ
ครับ
เอาเอาอันนี้ผักอันนี้ ผักอันนี้แซ่บเลยผักนี้ อือหือป้า โอ้โห อือหือ กินผักเก่งขนาดเลย ป้าดสุดยอด ป้า เอาเอาลองลองให้ชิมอันนี้ก่อนหน่อยนึงอืมให้ชิมเบิ่งให้ชิมเบิ่ง อือหือ เป็นไงวะ
อร่อย
อร่อยเหรอมันคืออหย่าง
สุดยอด
ไส้กรอกไส้กรอกหยัง ใส่น้ำจิ้มเหรอใส่หรือบ่ใส่
ใช่
แถมจิ้ม ป่ามันกิน
อื้อหือผักฟ้าด้วย
โอ้มักพักเลย
อย่างเลย
แค่นั้น
เดือดเลย
เอา
อือหือผักฟ้าอร่อย
เนี่ยก็ อะไรนะ
อร่อย
นี่อย่างอร่อย
ผักไฟ
เฟรนช์ฟราย
เป็นไฟ
เออ มันมันเก่งไง
แล้วก็บีบ
อืม A ถึง Z ก่อนนะ นับเลขฮอตยี่สิบเหรอ
ดูแล้ว
โอ้ไปสามมือเอา เอาให้ซิมซื้อให้ซิมแล้วก็ซิมมือ เอาเอาแบบ โอเคพอจับมือ ฮะ ไม่เตือนหน้าแบบเรื่องน่ะ ฮะ อยากกินเหรอคะ อยากกินกระท่องตัว อ๋อมันกินชอบอืม มักพักวันนี้ออกแบบนี้ว่าเนาะ แซ่บขนาดเอาพักอ่ะ <laughs> ป้า โอ้โหตัวกินพักตัวนี้ เอา อืมพระเจ้า
อื ม
ป๊อดมันแซ่บขนาดนั้นเลยเหรอ เอาพักนี่ โอ้โห เบิร์ดแล้วนี่ป๊อดลืมเอาบักเพชรมา ฮะ บอกกินเอาบักเพชร หั่น บักเพชรกับแซ่บคือกันไหน บักเพชรหวาน อ๋อกะเพราเฮียเบิร์ดอะไรหั่น
หืมอืม
อืม พูดอ่ะ อ๋อสะออน ความแซ่บ มันแซ่บไปเดี๋ยวกินข้าวเหรอเนี่ย
บ่เอาบ่เอาเอามือหยิบเอามัน
กินข้าวหรือยัง
เหรอครับ
สกปรก
กินแล้วครับผัดคือกินอันนี้อยู่สะ ฮะ ห่านเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยบอแมนยังบ่ได้ให้อยู่ ป๊าดมาลัก เอาเลยเฮ้ย ยังบ่ได้ให้อันนี้หันอันนี้ยังบ่ได้ให้อันนี้ยังบ่ได้ให้นี่อันนี้ยังบ่ได้ให้
ของหนู
ฮะ
ของหนู
ของหนูยังยังบ่ได้ให้ให้แค่อันนั้น
ของฉัน
ให้แค่เฟรนช์ฟราย ไปเมื่อเอา แล้วก็เด้อ มาซักตาใส่ได้ เอาอีหยังยังบ่ได้ให้อยู่ ขอท่อง A ถึง Z เอาเร็วๆท่อง A ถึง Z มา
หมอพ่อบอกให้ท้องท้องว่า
เร็วมาเอามาถ้าบ่นั้นก็ให้กะเพราเมื่อกินห่าน
พ่อบอกให้ท้องอ้ายสิมาหา
เออบอกหลายมื้อแล้วเมื่อวานนี้รับปากดิบดีได้เพิ่น แม่นอ ห่านกูด่ามันกินผักแซ่บป้า โอ้ต้องไปทำพามันไปกินอาหารเอ้ยทำรายการอาหารแล้วล่ะหมอนี่ หมอมีหยังมีหน้าที่กินอย่างเดียว <laughs> เอแซ่บบ่แซ่บไปกินมักอย่าตำหง
มัก
มีเตอร์บ่มักหน่อยเอา หืม
อืมอืมตำหูไม่ได้
แนวบ่กินมีอันเดียวคือต้มไข่
ต้มไข่เหรอบอกกิน
บ่กินเลย
เป็นเตอร์จังบอกกินเนาะ
ขี้ค้าน
ขี้ค้าน มันขี้ค้านได้จังเลยต้มไข่
แต่คันทอดนี่กิน
ทอดไข่นี่กินเหรอต้มไข่หาบอกกิน
ต้มบ่กิน
โอ้โห ต้มไข่มันเลยแซ่บแท้ ก็บอกกินบัดที ไข่แหละ เนาะ อืม หยุดไว้ก่อน ท่องเอถึงแซดก่อนแล้วกินอันนี้อืม
พอมึงต้องเอาทองทองพ่อฟังดูคือคือพอผ้าทองนั่นแล้ว
อืมอันนี้หลายข้าง เอา
พอผ้าทองไอ้เมียนะ
บ่บ่คนเหรอ
เอาเก็บไว้ก่อนเอาไว้เก็บไว้ก่อน
เอาวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนเออวางไว้
A B
ด้วย
หยุดหยุดอย่าพึ่งอันนี้ยัง
ทอง เอาตั้งไว้หันละ
ยังยังบ่ให้ยังบ่ให้ครับ
ทองสักก้อนไงวะ
ท้องก่อน เร็วๆพูนพูนลีลาข้างเดียว
คือพ่อผ้าทองน่ะนะ A B C D อ่ะนะ
เก็บเก็บกันก่อน
โอ้ย
เอาทองมึงดู
เก็บกิน
ฝาว
เนาะ
ถ้ากลืนน้ำลายนี่ยังแม่นมันคือบ้างไหมพูนพูน พูน พูนเฮ้ย
เสียงเสียงไอ
เทสเสียง
เสียงไออันนี้คอ
อืมอืมเอาเอาเอาท่องท่องท่อง
เอาทอง เดี๋ยวทองให้มันได้พ่อบอกทอง
พูดมาหักนิ้วมือให้เต๋อ มันสิไปซกมวยเหรอเอา
ทองนะแม่
ท่องเร็วเร็ว
A
A
B C D
B C D
เห็นเหรอเพิ่นบ่ซ้อมเพิ่นก็เป็นจังซี่แหละ
F G G K
S
S
I
I
J
J
เอาใหม่เอาใหม่
J
ท่องเองเอาเอใหม่
เอาเริ่มเริ่มไหมเริ่มไหม
เอใหม่
ไม่
เริ่ม A ไหม
เอ
A
หยุดเลยหยุดอย่าเอามือไปถูกันแบบนี้เอาเบิ่งกล้องพี่
B
เอามอง
เว้าดังๆเว้าดังๆ
พูด โชว์ความหล่อ โอ้ยเหม็นปากดิเออ
เฮ้ย
ไม่ไม่หรอกหอม
โอ้ยเหม็นแท้
ลองนะแม่
เอาท้อง
A
แปรงฟันอย่างนี้เหรอ
ไปว่ะไปว่ะ
แปรงฟันกินขนมเมื่อกี้เด้เอาหนึ่งสองสาม
A B C D A
E
ว้ายดี
D
อี
J F
อีกัน
G
G S I K
J
A
J
K
K L N
M
M
N
N O P Q R S U
T
T U
เบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
V
W
W
W X Y Z
โอ้ป้าเมือ
ทองบ่มวนให้ คนทอง
แม่น แม่นหยังอันนี้เอสได้หยังอันนี้
เอาทองดีๆเอาทองดีๆทอง
อ่ะให้กินก่อนคำหนึ่งให้กินก่อนให้กินก่อนคำหนึ่งให้กินก่อน
โอเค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 
โอเคโอเค
ทองเสียงดังๆอย่าลัดหน้าลัดหลังเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ อืม
ขอบคุณครับ
เอาของครับก่อนไหม
ครับ อ้าว อ้าว โอ้ย
<laughs> เอา <laughs> อร่อยไหม
เออ
โอ้โห ชอบไหม
ครับ
โอ้ย
ท่องเสียงดังๆบ่คือเสือ
ท่องก่อนท่องก่อนท่องก่อน
คือพ่อพระท่อง
อ่าท่องดังๆท่องดังๆเอาอันนี้
เออ
มื้ออื่นถ้าท่องบ่ได้บ่อนุโลมแบบนี้ล่ะบ่ให้กินเลยมื้ออื่นน่ะถ้าท่องแบบขาดๆฮะ
เอาว่ามากินเหรอ เอาว่ามากินเหรอ
เออ มื้ออื่นฮะ ถ้าบ่ตั้งถ้าท่องบ่ได้นี่คือแบบท่องผิดท่องถูกนี่เมื่อเลย
เมื่อ
สิซื้อขนมมาหลายๆแล้วสิเมื่อเลยบ่ได้ให้กิน
มาห้องกินเหรอ
เออเข้าใจเหรอถ้าท่องบ่ได้หามื้ออื่นฮะ
แบบ
เอาพร้อมเริ่ม มองกล้องมองกล้องสู้กล้องเลย
โอเค
เอาพร้อมหนึ่งสองสาม เอาไหม โอ้ยแม่นกลืนน้ำลายนี่ก็ได้ ฟ้าวเลยไหมฟ้าวเลยไหม
โอ้โหคนหล่อวะ
แม่นลีลา
เล ไป คนหล่อวะ
โอ้ยเนาะ เร็วเลยไหมเบิ่งกล้องพี่เบิ่งกล้องพี่เอาเนึง
เออ A B C D K
E ก่อน
E
F
B F G S I K
J
K
J ก่อน J ก่อน
J J K L
K
K M N O P Q
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ J K L เฮ้ยเดี๋ยว J K L
J K L
J เอาใหม่ J ก่อน
J L
J K
K
L
L N
M ก่อน
M N O P Q R S T U V W X Y Z
X X Y X
X X Y Z
อืม ให้ผ่านเหรอ
ผ่าน
เอาจ้ะผ่านเอาไปอันหนึงก่อน
โอ้ย
เอาคือบ่เอาสารยื้อให้ละปานนี้บ่เอาปากมา เอาเลยไหม <laughs> อ่ะแถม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 เนาะ
เอาพอละ
พอแล้วไปสำเมือง หัน เอาพอว่าพอแล้วสะ เอาโอ้สิยิง
อืม
โอ้เอาโอเคโอเคปูดสิเนี่ยปืนใส่เบิ่งแม่ ลูกเต้าหลานเพื่อนนี่มันสิฆ่ากันง่ายๆดอก อุ้ยย่าน ย่าน พูดอ่ะ มันเอาปืนขู่ได้ดูนี่ ปะสองสองบ้าง เอาเอาเอาย่าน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 โอ้ยโอ้โหตายเลย ยิงพร้อมเดี๋ยวนี้ โอ้โห หืม นี่พอ กะเพรา กะเพรา กะเพราไม่กิน กะเพรากินไหม
หยุด
อ่ะกะเพราอ้าปากอ้าปากโอ้โหกะเพราไม่กินเลยกะเพราย่านเอากะเพราอ้าปาก
หยุด หยุด หยุด
เอากะเพราเร็วเร็วโอ้ ป่าสิไปยิงฮอดน้องเฮ้ย อื้อหือเอ้าเมื่อก่อนย่านเฮ้ย ห้ามไปยิงไผ่เด้เป็นโทษเด้
เออ
ถูกจับเด้ มื้อหน้าบ่ได้กินขนมเด้
ครับ อืมมาให้
<laughs> เอาไปเลยบ่ให้เลยวันนี้
โอ้ย้อยย้อยย้อยแบบนี้
ย้อยวันนี้เอ้าเบิ่ง ยกมือขึ้น
หยุด
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
ได้ได้ไม่ต้องไม่ต้อง
ห่าน ว่าสิยิงเลยเด้นี่ยิงใส่หัวเด้นี่
เฮ้ย
หันบัดยามเพิ่นยิงคนอื่นเพิ่นเออเซาซะเฮาบ่ต้องเล่นกันแล้วปะ เมื่อ
ดีมาก
พูดอ่ะดีมากอีก โอ้โห คู่มือนี่ เอา เอามาซิมในจักอันมา เอา <laughs> ผู้เลยซื้อมาให้เอาผู้เลยซื้อมาให้ผู้เลยซื้อมาให้
ก่อนเลย
เฮ้
มันก็เอาเพื่อนมาให้ครับ
ก่อนซื้อมาให้
อืม
โอ้ยสะอ่อนเด้เนาะ สะอ่อนคนซื้อมาให้เด้เนาะ ป้า คนซื้อมาให้เพื่อนนั่งกินนำกันเอาคนซื้อมาให้อ่ะมื้อน่ะเว้ากับเพ้อเว้ากับเพ้อ เฮ้ จนขนลุกเคยเว้าผู้เดียว
หนาว
เว้ากับผีหรอเว้าเมือก็ได้เสร็จเด้อ
หนาวหนาวหนาว หนาว
หนาว เมือก็ได้เสร็จเด้อ
ครับ
ไปกะเพราบ๊ายบายกะเพรากะเพราบ๊ายบายก่อนกะเพราบ๊ายบายส่งจบด้วย สวัสดีค่ะ นี่กะเพราไปแล้ว เมื่อได้ปฏิหารบ๊ายบาย
บาย
มื้ออื่นมามาแล้วเด้อมื้ออื่น
เริ่มมาแล้ว
บ่บ่บ่ให้มาแล้วไหมหนอ ป่ามื้ออื่นว่าสิซื้อขนมห่อใหญ่ๆมาให้บ่บ่ต้องมาเนาะโอเคโอเค
โอเคละ
อืมพอแล้วเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
โอเคโอเค ขนมห่อใหญ่ๆนี่เจ้าบ่กินเจ้าบ่มักแม่นหรอ
มาก
ใส่มันสิบ่มักเนาะบ่เอาหยังจักอย่างเนาะเอามาซั่นน่ะ ห่าน เออของหนู โอเคขอบคุณครับก่อน
ครับ
บ๊ายบาย
บาย
ส่งจูบ คุณหันหน้ามาทำหน้าหล่อๆดูจักบาทดูก่อนสิเมือนบ่แม่นอันนั้นบ่แม่นหน้าหล่อหน้าผีนะหันหน้ามาดีๆหันหน้ามาทำหน้าหล่อๆใส่หน้าหล่อแบบไหน ยิ้ม มองกล้อง เออโอเค โอ้นี่แม่ถึงมาหล่อเฮ้ย ไปแล้วสวัสดีครับ <laughs>